ดูดวงชาวราศีตุล ครับผม พ้นวันที่แปดพฤศจิกายน ครับผมดวงนี้ใครอยากคิดมาลองดี ครับผมดวงชะตาอำนาจบุญบารมีบารมีวาสนาสิ่งศักดิ์สิทธิ์ค้ำชูปกปักคุ้มครองรักษาดวงท่านยิ่งใหญ่เกรียงไกร ครับผมก่อนอื่นหมอซันแนะนำก่อนให้ท่านพบภัยลีพินาศศัตรูหมู่มารพังพินาศ นะผมสองร้อยห้าสิบบาทนะผมพบคู่กับเหรียญพระปางสะดุ้งมาร สองร้อยห้าสิบบาทนะผมเหรียญเก่านะจ๊ะ นะพบติดตัวไว้นะขึ้นคอได้ก็ดี เราผมทักไลน์มาซันนี่สี่สองแปดเก้าดวงชะตาของท่านฟ้าผ่าดังเพี้ยงเขาเรียกว่าอาจจะมีเกณฑ์ชะตา การทะเลาะวิวาทการเบาะแว้งกับปัญหาต่างๆมีเรื่องเบาะแว้งกับปัญหาต่างๆครับผมเรื่องราวต่างๆที่นำพาให้ท่านนะผมรู้สึกอึดอัดรู้สึกย่ำแย่ แต่ว่าใครบางคนพร้อมที่จะไฟแต่ตัวท่านกลับ ครับผมยิ่งใหญ่เกรียงไกรเพราะฉะนั้นถ้าดวงนี้เจอปัญหาต่างๆเข้ามารุมเร้าก็บ่งบอกได้เลยว่าจะดีขึ้นเรื่อยๆครับผมยิ่งมีเรื่องเยอะยิ่งเราแก้ไขได้เยอะยิ่งร่ำรวยด้วยทรัพย์สินเงินทอง The Hierophant มันเกิดขึ้นในโชคชะตาสิ่งศักดิ์สิทธิ์เข้าข้างสนับสนุนค้ำชูหนุนนำโชคชะตาดวงชะตาจะพลิกเปลี่ยนแปรผัน พัฒนาอย่างตั้งมั่นจัดหนักจัดเต็มในโชคชะตาดวงชะตานี้ครับผมเอา Queen of Pentacles บังเกิดขึ้นในดวงชะตาแล้วจะมีโอกาสสิ่งใหม่ๆเข้ามาประเดประดัง เข้ามานำพาซึ่งความประสมเร็จโชคลาภเงินทองบารมีวาสนาเทพเทวดาค้ำชูปกปักคุ้มครองรักษา ครับ The Temperance บังเกิดขึ้นในโชคชะตาท่านจะเกิดความคล่องตัวเกิดความแจ่มชื่นเกิดความราบรื่นเป็นไปได้ด้วยดี ดวงสุขสมสมหวังดังใจหมายในโชคชะตาบุญกุศลวาสนาดวงชะตานี้ปัญหาต่างๆตกตำแหน่งศัตรูพังพินาศ ครับผมเขาเรียกว่าคิดร้ายใส่ร้ายป้ายสีศัตรูจะพังพินาศด้วยอำนาจบุญบารมีวาสนาดวงดวงชะตาของท่านจะเปิดรับทรัพย์โดยโชคแก้วแหวนเงินทองเม็ดดีจินดานำพาซึ่งความสำเร็จแต่เกณฑ์ชะตาการยื้อแย่งต่อสู้แข่งแย่งชิงดีจะบังเกิดขึ้นกับตัวท่าน ครับผมโชคชะตาของท่านตัดสินใจอย่างเด็ดขาดเด็ดเดี่ยวห้าวหาญพร้อมที่จะไฟพร้อมที่จะต่อสู้พร้อมที่จะปรับปรุงพัฒนาแปรเปลี่ยนแปรผัน กล้าที่จะนะครับผมจัดหนักจัดเต็มในโชคชะตา Eight of Pentacles บังเกิดขึ้นในโชคชะตา ดวงชะตาของท่านเหรียญใหญ่มาเริ่มตกตำแหน่งในดวงชะตา ดวงชะตาจะเปิดรับทรัพย์โดยโชคทุกสิ่งทุกอย่างตกตำแหน่งชาลอตให้มุ่งมั่นมุ่งตรงไปข้างหน้าอย่างเดียวไม่ต้องเหลียวหลังไม่ต้องไปสนใจใครใดทั้งสิ้น นะครับใครบางคนเข้ามาพยายามฉุดรั้งหรือทำให้ท่านรู้สึกอึดอัดรู้สึกย่ำแย่ให้วางแบบแผนมองไปให้ไกลนะผมอย่าไปสนใจครับดวงนี้เป็นคนมีประสบการณ์มีความตั้งมั่นนะผมเขาเรียกว่าโยกย้ายถิ่นฐานไปอยู่ต่างแดนต่างถิ่นเลย นะผมใครคิดลองดีกับดวงนี้นะผมแน่นอนครับจะสู้ได้ยาก เพราะว่าโชคชะตาบุญกุศลวาสนาดวงนี้ตกตำแหน่งยิ่งใหญ่ นะผมการเก็บเกี่ยวเรื่องราวต่างๆเก็บเกี่ยวผลผลิตนะค่อยๆเก็บเก็บเกี่ยว นะผมเพราะว่าโชคชะตานี้นะผมสวรรค์ส่งมอบให้แก่ท่านแล้ว การวางแบบแผนประเพณีชะตาชีวิตจะรับทรัพย์นะผมเปิดไพ่ก็มาก่อนขออนุญาตนะจ๊ะสี่ใบ ตำแหน่งดวงชะตาตกตำแหน่ง The Star เลย ครับผม The Star ส่องแสงบนจันทรากรวดน้ำคว่ำขันกับใครบางคน ครับตำแหน่งตัวท่านเป็นยังไงครับผมเป็นความตั้งมั่นจัดหนักจัดเต็มในโชคชะตา ยื้อแย่งแข่งแย่งชิงดีอำนาจบุญบารมีวาสนานกน้อยนำพาซึ่งข่าวดีไม่เป็นสองรองใคร ตำแหน่งบริวารเป็นไงตกตำแหน่ง The Lover เขาเรียกว่าไปไหนใครรักสาวรักสาวหลงผู้ใหญ่รักก็หลงหนุ่มรักหนุ่มหลงมันตกตำแหน่งบริวาร ครับผมเพราะฉะนั้นตำแหน่งบริวารตกตำแหน่ง The Lover หมอซันก็ตีความได้สองอย่างนะหนึ่งครับใครบางคนเข้ามาตกหลุมรักเข้ามาหลงไหล ในมนต์เสน่ห์มนต์จันทราของท่านก็ได้นะครับผมหรือว่าอีกอย่างหนึ่งก็คือว่าได้เจอครับคนที่ดีคนที่ใช่เข้ามาในดวงชะตาของคุณเข้ามาสนับสนุน ช่วยเหลือครับผมและท่านจะพลิกเปลี่ยนแปรผันครับผมหนึ่งไม้เท้าเกิดขึ้น พลิกเปลี่ยนแปรผันพัฒนาอย่างก้าวกระโดดอย่างตั้งมั่นจัดหนักจัดเต็มในโชคชะตาดวงชะตานี้ใช่กลัวใครที่ไหนเปิดไพ่ก็ไม่สี่ใบดูเหตุการณ์ที่จะเกิดขึ้น ครับผมปีศาจหมู่มารคนคิดร้ายใส่ร้ายป้ายสีตกตำแหน่งไพ่เดท นะครับผมตำแหน่งไพ่เดทตำแหน่งศัตรูครับเดี๋ยวเขาจะแพ้พ่ายนะครับแต่ดวงนี้ต้องพึ่งพาคนที่มีครับผมเขาเรียกว่า วุฒินะครับผมหรือว่าวัยวุฒิน้อยกว่าครับผมหรืออายุน้อยกว่าทำนายอย่างเดียวอายุน้อยกว่าครับผมนำพาซึ่งการเปลี่ยนแปลง ครับผมเพราะฉะนั้นในคิดการคิดพินิจไตร่ตรองให้รอบคอบให้ปรับปรุงพัฒนาแปรเปลี่ยนแปรผันในดวงชะตาของท่านให้ท่านยืนหยัดต่อสู้กับปัญหาต่างๆดวงชะตานี้อดทนอดกลั้นกับทุกสิ่งทุกอย่างยืนหยัดให้เต็มกำลัง แล้วท่านจะได้พลิกเปลี่ยนแปรผันพัฒนาอย่างก้าวโดดอย่างตั้งมั่น ครับผมการเปลี่ยนแปลงครั้งยิ่งใหญ่จะเกิดขึ้นในดวงชะตานี้ใครคิดร้ายใส่ร้ายป้ายสีจะพังพินาศพอไม่มีศัตรูเกิดขึ้นในดวงชะตาดวงชะตาของท่านแล้วผมจะได้พลิกเปลี่ยนแปรผัน The Last Judgment ตกตำแหน่งในดวงชะตาเขาเรียกว่าเจ้ากรรมนายเวรคนสุดท้ายแล้วไม่เหลือแล้ว ครับผมหมดสิ้นแล้วต่อแต่นี้ไปดวงชะตาของท่านจะเปิดรับทรัพย์โดยโชค นะครับผมท่านใดจะดูดวงของหมอซันทักไลน์มานะจ๊ะหนึ่งคำถามสองร้อยบาทส่งคลิปให้ครับผมดูดวงโดยรวมสี่นาทีสี่ร้อยครับผม นะครับส่งคลิปให้นะครับการงานการเงินความรักโดยรวมครับผมนะครับทักไลน์มาซันนี่สี่สองแปดเก้านะครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามกดกระดิ่งครับผมท้ายคลิปรับฟังดวงชะตาจะเกิดอะไรบ้าง สวัสดีครับ